อยู่กับ
ปู่
คุณปู่ค่ะ
น้องสุครับอ่าตอนที่หนูไปโรงเรียนเนี่ย หนูเอาตังค์ที่ไหนไปโรงเรียนนะลูก
เก็บแตงขายค่ะ
แล้วแตงที่ไปเก็บนี่ไปเก็บของใครอะลูก
ของญาติที่ไม่เอาแล้วค่ะ
แล้วไปขายได้เท่าไหร่ลูก
ได้ประมาณ 60ถึง100 บาทค่ะ
อืม แล้วก็เอาเงินนั้นไปโรงเรียน
ค่ะ
อยากเรียนสูงๆไหมลูก
อยากค่ะ
น้องสุครับอ่าตอนที่หนูไปโรงเรียนเนี่ย หนูเอาตังค์ที่ไหนไปโรงเรียนนะลูก
เก็บแตงขายค่ะ
เก็บแตงขาย แล้วแตงที่ไปเก็บนี่ไปเก็บของใครอะลูก
ของญาติที่ไม่เอาแล้วค่ะ
อืมไม่เอาแล้ว แล้วไปแล้วไปขายได้เท่าไหร่ลูก
ได้ประมาณ 60ถึง100 บาทค่ะ
อืม แล้วก็เอาเงินนั้นไปโรงเรียน
ค่ะ
แล้วอยู่อยู่กับใครลูกตอนเนี้ย
อยู่กับ
ปู่
คุณปู่ค่ะ
อ๋อแล้วสภาพบ้านอะไรต่อมีอะไรก็เราก็ดูแลช่วยปู่อะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
อืม อยากเรียนสูงๆไหมลูก
อยากค่ะ
อืม อันนี้ก็คือวันไหนที่เขามาอ่าเก็บแตงเหลือให้เราเราก็ต้องรีบกลับมาเก็บใช่ไหมลูก
ค่ะ
อืม อยากจะขอทุนการศึกษาไว้เรียนใช่ไหมลูก
ค่ะ
อืมมันยากจนมากเลยเนาะ ได้ทุนจากโรงเรียนบ้างไหม
ได้ค่ะ
ได้เนาะ
ค่ะ
แล้วปู่ก็ทำงานไม่ได้เลยเหรอลูก
ไม่ได้เลยค่ะ
อืมเป็นโรคประจำตัวเนาะ
ค่ะ
อืมอืม อ่ะ
สิบกว่าปีอยู่สิบกว่ายี่สิบแล้วอย่าพูด หลานก็คอยดูเอาไว้นี่ นั่นเอาไว้นั่นเลย คนจนนะแค่นั้นแหละ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ